สวัสดีครับ ผมบอลจาก patteerait นะครับ วันนี้ผมมาติดกล้องเจ้า Honda Civic Type-R นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแรงแห่งปีเลยนะครับ คันนี้เขาเลือกกล้อง DDPAI Z ห้าสิบ นะครับ ที่เป็นกล้อง สี่ เค การติดตั้งกล้องกับรถประเภทนี้เป็นกลุ่มรถสปอร์ตหรือรถเฉพาะนะครับ ดังนั้นเราต้องทำด้วยความระมัดระวัง เนื่องจากมันเป็นรถนำเข้าเนี่ย อุปกรณ์หลาย ๆ อย่างบางตัวเนี่ยมันเป็นเฉพาะเฉพาะรถคันนี้จริง ๆ นะครับ ดังนั้นการเดินสายการเก็บงานจะต้องทำให้เรียบร้อยที่สุดนะครับ อย่างเจ้า Civic คันนี้ด้านท้ายรถเนี่ยมันเป็นจุดที่ติดตั้งกล้องได้ยากมาก ถ้าเราจะเก็บสายให้มันเรียบร้อยนะครับ ระหว่างนี้ก็ดูตัวรถไปก่อนนะครับว่าตัวรถเนี่ย ลักษณะเป็นแบบนี้เลย มันก็คล้ายๆกับตัว Civic ที่เราเขาขายอยู่ในประเทศนั่นแหละ แต่ว่าตัวนี้มันพิเศษเป็นบางชิ้นส่วนนะครับ ที่มันเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ คันนี้เขาเลือกกล้องระดับ สี่ เค ของ DDPAI นะครับ กล้อง DDPAI Z ห้าสิบ ตัวนี้มันให้ความคมชัด กล้องหน้าใช้เซ็นเซอร์ Sony นะครับ แล้วก็รูรับแสงค่อนข้างใหญ่ทำให้การใช้งานกล้องช่วงกลางคืนหรือช่วงที่แสงน้อยเนี่ย กล้องมันจะ บันทึกภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ และการติดตั้งกล้องที่ติดตั้งโดยทางร้านนะครับ สั่งกล้องและสั่งติดตั้งด้วย การรับประกันของกล้องก็จะรับประกัน สอง ปีนะครับ เนื่องจากทางร้านเป็นตัวแทนถูกต้องนะครับ กล้องประกันศูนย์ไทย สอง ปี ส่วน memory ที่ทางร้านใช้จะเลือกเป็น memory แท้ที่ speed สูงเท่านั้นนะครับ ที่เลือกเป็น memory แท้ เนื่องจากเวลาที่เราใช้งานใช้กล้องหรือใช้รถไปเนี่ย ปัญหาที่เกิดจากการบันทึกจะได้น้อยลงนะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตัวฝาท้าย ฝาท้ายมันเปิดแบบนี้เลย แล้วการเก็บสายของ Civic คันนี้มันจะเก็บสายยากมาก เนื่องจากมันไม่มีช่องที่จะให้สายลอดลงมานะครับ ดังนั้นเราต้องค่อยๆทำทีละจุด กำหนดตำแหน่งที่จะลอยสายเข้าไปนะครับ เพื่อให้กล้องติดได้อย่างเรียบร้อย แล้วก็ไม่มีอะไรมาเกะกะ เวลาที่ลูกค้าใช้งานรถในชีวิตประจำวันเนี่ย ปิดเปิดกล้องไม่หลุดสายไม่โผล่ออกมาสายไม่ขาดในเป็นใช้ได้นะครับสำหรับคันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วกับ Honda Civic Type-R นะครับ ส่วนคนที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วบอกว่าอยากจะติดตั้งกล้องแบบนี้บ้าง จะติดต่อมายังไง เดี๋ยวดูท้ายคลิปผมจะขึ้นที่อยู่ติดต่อไว้ให้ดู